สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิว Alvaro Morata นะครับผม นะฮะ เป็นเวอร์ชั่นของยูโรนะฮะ ยูฟ่ายูโร 2020 นะ ว่าจะรีวิวตั้งนานแล้วก็ยังไม่ได้รีวิวสักทีนะผม โอเค โมราต้าตำแหน่งกองหน้านะฮะเวอร์ตันที่ 96 นะครับผม 96 96 นะฮะ ก็ทำเกมรุก 97 นะฮะ ball control 91 เลี้ยงบอล 91 และบอลกับตัว 87 ส่งสั้น 86 นะฮะ เปิดบอล 81 จบสกอร์ 92 แต่ได้ที่โหม่งคนเนี้ยโหม่ง 99 เลยนะฮะ โหม่ง 99 speed 94 speed ต้น 85 นะ พลังงานยิง 89 กระโดด 96 เนี่ย เหมาะกับการโหม่งนะ คนเนี้ยโมราต้าเนี่ย สายโหม่งของจริง <laughs> นะฮะ แข็งแกร่ง 88 stamina 83 น้อยอยู่ ถือว่าน้อยเลยนะฮะ โมราต้า แต่เน้นโหม่งว่ะ ทีเด็ดนะผมมี skill หมุนตัวหลบนะฮะ skill โหม่งยิงท่ายาก ยิงโดยไม่ต้องจับบอลนะฮะ skill เรียกฟาวล์แล้วก็ super sub นะครับผม แล้วก็มียิงไกลด้วยนะ คนนี้ โอเค โมราต้าครับผม ไป จับลงเล่น Open Challenge นะครับ Open Challenge โอเค 150,000แล้วปะ Open Challenge น่าจะแสน เฮ้ย 14 ชั่วโมงยังไม่ได้เล่นเลยนะผม มา เรามาเทียบค่าพลังกันก่อนฮะ ก็ ฝั่งขวาจะเป็นเวอร์ชันเก่านะ ฝั่งซ้ายจะเป็นตัว 96 ฝั่งขวาจะเป็น 95 ก็ค่อนข้างต่างเลยนะ ค่อนข้างต่างฮะ มีจบสกอร์บวก 2สำหรับเวอร์ชันใหม่นะฮะ จบสกอร์บวก 2 มีโหม่งบวก 6 เลยนะฮะ โหม่งบวก 6 balance บวก 3 กระโดดบวก 6 โอ้ย บวกเยอะว่ะ จริง บวกแต่ละอย่างเนี่ยแม่ง 3 3 6 สุดอยู่นะ เน้นโหม่งจริงๆเวอร์ชันนี้นะฮะ กระโดดโหม่งนะครับผมไม่รู้ว่าตอนรีวิวจะได้โหม่งหรือเปล่านะ เพราะว่า โหม่งเข้าโกเนี่ยมันก็โอกาสก็ค่อนข้างน้อยอยู่นะผมมา จับลงเล่นฮะ Open Challenge นะครับผมไปลุย โอเคครับผมมา เริ่มเกม แรกครับผมสำหรับ
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
โมราต้านะ ฮะ คนนี้สายโหม่ง นะฮะ
These are indeed conditions for the beautiful game.
ค่าพลังโหม่งเนี่ย โหดเลยนะ
The backdrop here, picturesque, idyllic.
มา นะ โมราต้าครับผมมา
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has added to a really jovial, happy mood in the stands,
ลุยเกม แรกจะเป็นยังไงฮะ จะยิงได้หรือเปล่า จะเล่นยากเอา เก็บบอลได้อย่างนี้แทงสวยๆ เอ็มบัป เป้โอ้โหมาถึงก็
helping to raise the level of sound by more than a few decibels.
จะ
Shirt sleeve order, very much the dress code.
ยิงโอ้ เชี่ ย เอาได้บอลอย่างนี้ยิงเท้าซ้ายเรียบร้อยโอเคครับผมคู่มันควรจบตั้งแต่เอ็มบัปเป้แล้ว ปะ
Some of the best managers I've played for insisted on starting games as you mean to go on.
นะ ฝั่งหลังมันตัดดีว่ะ จริงมัน ควรจบตั้งแต่เอ็ม บัปเป้แล้ว
We've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual who looks primed for more.
แม่งเอ้ยมัว ประมา ทไปหน่อยนะ นะ โอ้ โหยังสกัดไม่ ได้แต่ดีนะโมราต้ายังซ้ำ
He really does look at it.
ไว้
An exhibition in how to finish with a minimum of...
ได้นะ ฮะ ไปครับผม มาที่เอ็มบัปเป้ฝากมาโมราต้าเข้า
Mbappe. Now it's Morata.
ขวายิงโอ้โห
It's Morata!
Oh, taken with style.
นะฮะ พลิ้วเอาเรื่องนะทุกคน ค่อนข้างพลิ้วเลยนะ
2-0, and in next to no time.
นะ มาแล้วก็เข้าในโอ้โหหลังเขา ประกบแบบ
Looking back at that, that's how you play on the counter.
ห่าง อะนะฮะ กองหลังเขา ประกบห่างอะ
Quick and decisive and ruthless with the finish.
ทำให้โมรา ต้ามี
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
ช่อง กระชากเข้าไปยิงนะฮะ ยิงไป2ลูกแต่ยาวไปไล่บอลเยอะดีกว่านะฮะ
Mbappe.
โมราต้าผม
Now it's Morata.
โมราต้าฝากเอ็มบัปเป้มาก่อนแล้วก็แทงมาลูกนี้สวยๆถึงไหมไม่ถึง
And he's there to cut it out.
นะฮะ มาที่เอ็มบัปเป้แทงมาโมรา
Mbappe.
ต้า
And here's Morata.
ฝากมาก่อนแล้วก็ให้มา
Mbappe.
คืนลูก นี้ยิงเท้าซ้าย
It's on a and a goal!
ไปไหนวะ
Oh, and they really should have been made to pay.
โอ้โหเดียวๆเลยนะ ยิงไม่เข้าเฉย
Certainly made himself a big nuisance in applying the pressure to force the error.
แต่ก็โอเคนะ ถือว่าทำ เกมดีนะโมราต้านะฮะ แต่ก็ยังไม่ได้โหม่งเลยอะ
Mbappe.
มาโมราต้าอีกแล้วเข้าขวายิง
Morata. Morata!
ยิงมันว่ะโมราต้า แต่ดูดิ
Yet another chance goes to waste.
มันหมดไปครึ่งหลอดแล้ว
This is proving to be a...
นะ โอเคครับผมฮะ
The half-time whistle goes.
จบครึ่งแรกครับผมก็โอเคนะ
So a really good half of football.
ยิงไป 2เม็ดสำหรับโมรา
3 goals and just one separate.
ต้านะฮะ ลูกแรกก็มันคลุกคลิกแต่ลูก2นี่สวยนะ
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it?
ลูก 2 เลี้ยงมา แล้วก็กระชากเข้าในแล้วก็
I mean,
ยิงด้วยขวา
from what we've seen so far, both sides have provided ample evidence that
ค่อนข้าง สวยนะฮะ ไป เกมนี้ครึ่งหลังแล้ว
they can add more underway here.
เอ็มบัปเป้ฮะ โมราต้าไปแล้วลูกนี้
Ball through needs to be good here.
กระชาก เข้าใน <laughs> มีตัวซ้อน นะ ยังมีตัวซ้อนอยู่ เสียดาย
Before a ball was kicked, and
มาที่โมรา ต้าครับผม
they still haven't moved.
เอ็มบัปเป้ลูกนี้รอ
And now they can launch a counter.
โมราต้าขอยิง
Morata.
<laughs> มีปัดนะ
Morata!
แม่ เอาวะเป็นคนที่ ยิงมันอยู่นะโมรา
Oh, what a wonderful stop!
ต้านะฮะ
Morata really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
เอาเรื่องอยู่นะ ใช้ได้ เลยใช้ได้เลย เล่น ง่ายเล่นไม่ยากฮะ โอเคผมคือ
And time is up.
เกม แรกฮะ 2-2นะเนี่ย
Very good game of football.
นำก็ 2-0 แต่แรกแม่งโดนตีเสมอ
No winner,
วะนะฮะ
but both sets of fans have got their money's worth.
ก็ไม่เป็นไรถือว่าโอ เคนะ โมราต้านะฮะ
Fine entertainment
เป็นกองหน้าที่ได้เลยแหละใช้ได้เลยแหละ
on Sports. Let me summarise what we've seen today then, Jim.
นะฮะ ยิงไป 2เม็ด
Well, a decent draw, Peter, with a good mix of action and
นะครับ ผม โมรา ต้านะฮะโอเคเกมนี้ค่อนข้าง ดี
plenty of talking points, and it ended.
นะฮะ ถือว่าหาตำแหน่งยืนนู่นนี่นั่นดีเลยนะครับ ไปแรงตกอีกกู <laughs> ไปต่อเกมที่2ฮะ โอเคผมมา ต่อเกมที่
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
2 ฮะ เกมแรกถือว่าทำได้ดีนะโมราต้า ยิงไป2เม็ด คนเดียวนะฮะ
These are indeed conditions for the beautiful game.
แต่ก็ มันก็มี ส่วนที่มันยังด้อยไปหน่อยอยู่นะ
The backdrop here, picturesque, idyllic.
นะฮะ
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has
ไปแต่ ก็อยู่ รวมๆก็ ค่อนข้างโอเคแทงทะลุมาอย่างน
added to a really jovial, happy mood in the stands, helping to raise the level of sound by demanding the right delivery to give them a chance to go at this.
ี้ ค่อนข้างบางนะ ค่อนข้าง บางเจอวารานก็อยู่แล้ว โมราต้าผมมาที่ กิ๊กฮะ แล้วก็แทงไปเลยโมราต้าฝากเอ็มบัปเป้ก่อนแล้วก็ชิงกันสวยงามลูกนี้ไปไปไปต้องได้แล้วลูกเนี้ย
Now it's Morata.
ต้องได้แล้วลูกเนี้ยต้องได้แล้วลูกเนี้ย
Now it's Morata.
ต้องได้แล้ว
He's left his man. A chance!
โมราต้าส่งมาเอ็มคริสเตียโน่ยิงโอ้โหนึกเอ็มบัปเป้เป็นโดนะฮะไม่ใช่เอ็มบัปเป้นะเอ็มบัปเป้ไม่ได้ลงนี่หว่า
Goal! Manchester United!
นะเอ็มบัปเป้ไม่ได้ลงนี่หว่า
An exhibition
นะผมเป็นโด ฮะ
in how to finish with a minimum of fuss.
สวยงามเป็นเกมสวนกลับที่ค่อนข้างดี นะฮะ
That was going somewhere, but they'll have to go again.
มาที่ค ริสเตียโน ไปที่โมราต้าพลิกไปฝั่งนู้นเตงมากิ๊กฮะ กิ๊กไม่ไหวเข้าในรอโมราต้าวิ่งไปแล้วลูกนี้เนียมๆไหมโอเคสวยงามฮะโอ้โหหาช่องดีว่ะนะครับผม
Giggs. Morata.
โมราต้าพลิกหาช่องดีนะส่งสั้นดีด้วยนะ
Done it again.
เอาเรื่องนะคนเนี้ย เอา เรื่องนะ
Finishing doesn't come simpler than that.
แม่
Bang in front of goal.
ค่าพลังอาจจะไม่เวอร์นะแต่พอเล่น จริงๆแล้วมันดูดีมาก
Morata is the obvious danger man here.
เลย แต่ก็ไม่ช้านะฮะ มาดูเทงมาโมราต้า ลูกนี้ไม่ล้ำแน่ๆ
Ball through needs to be good here.
ไม่ล้ำแน่
The counter is on.
แน่ เขายิงเลยโอ้โห ยังเซฟได้อีกนะไอ้เวน โอ้โหใส่เต็ม
It was done ever so well.
ข้อยังเซฟได้อีกนะฮะ
Morata sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
มาผม กิ๊กจะเปิด เข้าไป โค้งโมราต้าโอ้โหสัตว์ทายากให้เลยฮะ ลูกนี้
Got a sight of goal here.
ยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โห อยากดูภาพช้าว่ะโมราต้าแม่งยิงท่ายากให้เลยฮะ
All too easy. They are in danger of disappearing out of
เป็นวีเอร่าหรือเปล่าเมื่อกี้โอ้โหกดออกไป เลยอีกแล้วเหรอ น่าเบื่อ <laughs> เอาจริงน่าเบื่อนะฮะ เล่น น่าเบื่อว่ะ รีวิวไม่จบสักที นะฮะแต่ก็โอเคนะโมราต้านะฮะ โอเคเลยนะผม จบเลยดีกว่ามั้ง <laughs> จบเลยดีกว่านะผมคลิปนี้อาจจะไม่นานนะฮะคลิปนี้ขอจบเลยดีกว่านะผมก็โมราต้าที่แบบ ความเร็วผมว่าความเร็วใช้ได้นะส่งสั้นดีแล้วก็ยิง ดีว่ะมันก็ดีหลายอย่างอ่ะเอาจริงนะ ที่แย่ๆเลยไม่แย่หรอกแต่ที่ได้ก็คือ stamina น้อยไปหน่อย stamina น้อยแข็งแกร่งน้อยแต่บังดีนะบังยังดีอยู่แต่แข็งแกร่งบางทีน้อยอยู่นะฮะก็ประมาณนี้นะแต่ข้อดีก็เยอะนะเยอะมากเลยนะผมสำหรับโมราต้านะฮะแต่ก็เกม2ก็ไม่จบอีกแล้วนะฮะ ไม่จบอีกแล้วนะผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะส่วนใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.